รู้สึกไงกับการแข่งขันในวันนี้ครับที่เราเป็นฝ่ายชนะ
ก็ดีใจครับ ดีใจที่เอาชนะพิษณุโลกได้ครับ
ครับแล้วฟอร์มการเล่นวันนี้ถือว่าโอเคไหม
ก็โอเคครับวันนี้เล่นกันช่วยกันได้ดีครับโดนนำ1-0แล้วกลับมาได้ครับ
แล้วรู้สึกไงกับการที่เราได้ Man of the match ในครั้งนี้ครับ
ก็ดีใจครับ ก็ไม่คิดว่าจะได้ครับ แต่ ผมก็ดีใจครับ
คราวนี้ ถ้าเราได้ไปเยอรมันเนี่ยเราอยากทำสิ่งไหนเป็นสิ่งแรกที่เราอยากทำเลย
ไป ผมก็จะขยันฝึกซ้อมครับ ตั้งใจครับ ตั้งใจทำให้ได้แบบเอาความรู้ที่ได้ไปกลับมาครับ
แล้วมีนักเตะคนไหนเป็นพิเศษไหมที่เราอยากเจอ
บาเยิร์นก็อยากเจอล็อกเบนครับ เพราะว่าเท้าซ้ายเหมือนกันครับ
การแข่งขันในครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ การแข่งขันในครั้งนี้นะครับ เปิดโอกาสให้คนที่ ไร้ไม่ได้โอกาสครับ ให้มาโชว์ฝีเท้าครับ
ครับ
ก็ เข้ามาเล่นกันได้ครับ